どうしてまだ終わってない予算シートが見積もるの？繰延費用もまだ手間しかないし、本期はあと少しなのになんでまだまとめてないの？เฮ้ยเข้ามาสิ
เหมียวแกนอนยังทำอะไรอยู่
มาร์กหน้า จะนอนแล้วเนี่ย วันนี้เหนื่อยๆอ่ะ มีอะไรเปล่า
เปล่าเปล่า นอนไปเหอะฝันดี พินทำอะไรอยู่นอนยังวะ ฉันนอนไม่หลับว่ะอยากเจอพวกแกจัง มีงบ3งบที่ยังไม่ถูกปิดค่ะแล้วก็ต้นทุนขาย มี
ค่าใช้จ่ายต่อตัดบัญชีคุริโนเบเกงกะ ไม่ใช่ต้นทุนขายอุริยาเกเกงกะ
ขอโทษค่ะ มีงบ3งบที่ยังไม่ถูกปิดค่ะ แล้วก็ ค่าใช้จ่ายรอตัดบัญชีเนี่ยทำไมมีแค่หัวข้อล่ะคะ
เรารอเอกสารสำเนาของจริงทั้งหมดอยู่ค่ะเลยยังปิดงบไม่ได้สรรพากรเขาตรวจสอบหนักมาก ไม่ยอมให้เราใช้สำเนาเอกสารแบบไฟล์เลย ส่วนค่าใช้จ่ายรอตัดบัญชีคือเราเพิ่งขยับขยายอาคารใหม่เลยกำลังทำเอกสารอยู่ค่ะ
私は
ไม่ต้องพูด เข้าใจละ話は終わったそうよね。
มีใครอยากจะชี้แจงอะไรอีกไหมคะ
じゃあ、もうでいいわよ。
จบการประชุมเพียงเท่านี้ค่ะ
เดี๋ยวก่อน เธออยู่ก่อน เขาแปลผิด
ปกติเขาไม่ได้
できないなら来ないでいいわよ。命令を待つだけど。頭使わない。簡単な仕事して。
ปกติเขาไม่เคยพลาดแบบนี้ คุณใจร้อนเกินไป แล้วเขาไม่ปล่อยช่วงให้เขาแปลเลย
すみません。改善します。
ก็ยังดีจ้ะ ที่ยังรู้จักรับผิด โคจิซัง ฉันคิดถึงอาหารไทยมากเลยอ่ะ พาไปกินร้านที่เคยไปกินครั้งที่แล้วได้ไหม ไหม
ครับ นุ่มนิ่มซัง ไปด้วยกันสิ
วันนี้รู้สึกไม่ค่อยสบายอะค่ะ อยากกลับบ้าน
เสียดายแย่เลย งั้นไม่เป็นไร งั้นฉันคงจะต้องไปกับโคจิซังสองคนสินะ ยังไงไว้คราวหน้าเนี่ยนิ่มซังให้ฉันเลี้ยงข้าวบ้างสิ โอเค
ค่ะ
ไป
ถ้าเธอคิดจะมาอ่อย ก็ช่วยรับผิดชอบหน่อย มาทำให้ฉันต้องคอยงงเรื่องเธอบ่อยๆอย่างนี้ไม่เอา